ช่างแจ๊คเฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดปลอกหลายอย่างอยู่ เก็บงานสิส่งนำ
เอ้า มีดคือมีหลายทรงแท้ ทรงหยังนี่
เอ้า
ทรงหยังนี่
กูค่า เอ้ย บ่แม่นกูค่า มาเชเต เบิ่งดีกว่า
เล่มสอง
ผู้จัดการเอ้ย มาเชเต
เล่มสาม
แชมป์
เล่มสี่
มาเชเต อีเนฟ มาเชเต โบวี ปังตอ มีดปังตอ อันนี้เฮ็ดปอกใส่ อันนี้เฮ็ดปอกใส่เล่มนี้ กำลังเฮ็ดปอกกะหลายเล่มอยู่ ลูกค้าสั่งเพิ่มครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้ทุกคนครับ
สิได้ส่งอยู่บ่มื้อนี้
โตส่งมื้อนี้ก็มี โตส่งมื้ออื่นก็มีครับ เดี๋ยวเฮ็ดนี่ก่อน โอ้ย หนาว ลมหนาวมามื้อนี้
ลม
มาแบบบ่ตั้งโตเลยผู้จัดการ
อ้าว ตั้งโตเฮ็ดหยัง คือเมื่อฮอดผู้ใดอยู่ให้ตั้งโตตั้งใจ
อีกแล้ว แล้วเอาไปใส่อีกแล้ว นี่เนาะ นี่ใส่อันนี้แล้วกัน เล่มนี้มาเชเตใบ 15 นิ้ว เดี๋ยวสิเก็บรายละเอียดจักหน่อย เพราะว่าเราใส่ให้ลูกค้าก่อน อันนี้นัดส่งมื้อนี้ อันนี้ ลมหนาว หนาวอยู่บ่พี่น้อง อยู่ทางจังหวัด อยู่ไสกะทักทายกันได้เด้อ หนาวคือกันบ่ ลูกค้าก็สั่งพร้อมปอกหลายชุดอยู่ นี่ แล้วจ้ะ